นอนมายืนตรงนี้นอนมาแล้วเตะนอนนอนไม่ไม่ไม่มาไม่มามามานี่มานี่เลยเลลเยมานยตรงนี้ก่อนมาแล้วไม่้งวันเกนะถ่ายรูปแีแอ่ะ้าวถ้าแล้วาออกดีกว่าไม่เอาหมวกออกเร็วๆอนี้อ่ะสแว่้ลยอใส่แว่น้แลี้มกันแดดเียเียไว้เผื่อถ่ายรูปอ่ะอปงอามาเ

มไมย่างเ,เ, yani. เดพอโดนสคนนีไ้ไปด้วยหนึ่งสองไปไขึ้นมีแม่น,มนอนเฮ้ยจริงๆอ่ะจริง,รงๆมันต้องถายคู่กับป้ายนี้เว้ยใช่ไงาย้ายไปไม่พวกเราอ่ะไปพวกเราถ่า,ายฝั่งนี้นะคะแจ้งแล้วนะคะว่า มาแล้วมาเร็วแม่เมาแล้วมาแล้วมาแล้วล้วแ้วแ่งแล้วนะคะว่าไม่ให้ลงด้านนี้นะคะหนึ่งสองสาห้มันไม่ถึงยไปคุมมันก็ไม่ได้ไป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 ตรงนี้มันฝนี่เคยทำนะ เองนะคะเวลาขึ้นรถอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะคะอย่าให้ปกช้ดำดำเขียวนะคะ,ะไปแม่ไม่หงิดมากเลยน้องหา